สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ปัจจุบันมีอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร และอาจารย์ประจำหลักสูตร ห้า ท่าน ดังนี้ หนึ่ง ผู้ช่วยศาสตราจารย์วรารัตน์ ทุมาลา ประธานกรรมการบริหารหลักสูตร สอง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธิดารัตน์ จันทหิน รองประธานกรรมการบริหารหลักสูตร สาม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทิพากร บุญยกุลศรีรุ่ง กรรมการบริหารหลักสูตร สี่ อาจารย์พัสมนฉัตร ปาคุต กรรมการบริหารหลักสูตร ห้า อาจารย์ดอกเตอร์วันธนา นันตาเขียน กรรมการและเลขานุการ ในปีการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณาจารย์สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย ได้รับการพัฒนาทักษะวิชาชีพ ดังนี้ การอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาหลักสูตรที่มุ่งเน้นผลลัพธ์การเรียนรู้ในแนวทาง Outcome-Based Education การอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาผลงานวิชาการ คณาจารย์ เรื่องการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เอ ไอ ที่ช่วยในการขอตำแหน่งทางวิชาการ การอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่อง อ่าน ท่อง ร้อง และเล่น เพื่อพัฒนาสมรรถนะเด็กปฐมวัย การอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่อง สร้างสรรค์สื่อจากวัสดุใกล้ตัว ปัจจุบัน สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย เปิดทำการเรียนการสอน หลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต หลักสูตร สี่ ปี หลักสูตรปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และหลักสูตรปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนนักศึกษาระดับชั้นปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นปีที่ สี่ จำนวน สองร้อยสามสิบสาม คน หลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย หลักสูตรปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดทำการเรียนการสอนในหลักสูตร จำนวน ยี่สิบสาม รายวิชา ซึ่งแบ่งเป็นกลุ่มตามลักษณะเนื้อหารายวิชาดังนี้ หนึ่ง กลุ่มวิชาพื้นฐานทางการศึกษาปฐมวัย สอง กลุ่มวิชาหลักสูตรและนวัตกรรมทางการศึกษาปฐมวัย สาม กลุ่มวิชาทักษะเฉพาะทางการศึกษาปฐมวัย สี่ กลุ่มวิชาบริการวิชาการการศึกษาปฐมวัย กิจกรรมเสริมความเป็นครูและพัฒนานักศึกษา กิจกรรมบริการวิชาการ การฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย ผ่านการจัดกิจกรรมเปิดชั้นเรียน Open Class โดยใช้กระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ร่วมกับโรงเรียนเครือข่ายฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูปฐมวัย การบูรณาการกับการวิจัย การบริการวิชาการทางสังคม และการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ผลผลิตบัณฑิตสาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย บัณฑิตที่จบปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่หลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย หลักสูตร ห้า ปี จำนวน ห้าสิบสอง คน หลักสูตร สี่ ปี จำนวน เจ็ดสิบ คน รวมมีบัณฑิตที่จบปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน ทุกคนมีภาระการมีงานทำครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จำแนกเป็นบัณฑิตได้ทำงานตรงกับสาขาวิชาที่เรียน จำนวน หนึ่งร้อยหก คน และได้ทำงานไม่ตรงตามสาขาที่เรียน ซึ่งประกอบอาชีพอิสระ เช่น ค้าขาย เจ้าของธุรกิจส่วนตัว ลูกจ้าง จำนวน สิบหก คน สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย ได้มีเพจประชาสัมพันธ์ เพื่อแจ้งข้อมูลข่าวสาร และกิจกรรมต่างๆในสาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย สามารถเข้าไปกดติดตามได้เลยนะคะ